โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยผมนะครับตอนนี้แล้วก็กลับมาอยู่กับ MrAotKung กันเช่นเคยผมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเกมไหมครับเช่นเคยผมนะครับ ตอนนี้ครับก็อยู่ในโปรเจกต์ Lucky Block Pokemon กันนั่นเองนะครับผมนะ ก็วันนี้แขกรับเชิญเราคือใครครับ
เออ
บังเอิร์ธคนกากใช่ไหมครับที่โดนนินทาเพื่อนแบบว่าอีนากบ
มิสเตอร์ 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 Mrteekung ครับ
ไม่ใช่ Mrteekung ครับเขาเปลี่ยนเป็นมิสเตอร์ออนแล้วครับ อะไรอะไรเนี่ยฮะ
ผมก็ก็มิสเตอร์ออสมาแย่งช่อง Mrteekung ไงผมคือมิสเตอร์ที
นั่นแหละครับ ไอ Mrteekung อีก <laughs> นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Lucky Block Pokemon โดยการเปิดมาสู้กันนะครับนะก็นั่นแหละ เปิดเปิด Lucky Block Pokemon แล้วก็เอ้ยลืมให้ Master Ball โอเคมาใส่ Master Ball แล้วนะครับ ก็เราจะเปิด Lucky Block นี้ครับแล้วก็ให้ได้โปเกมอนที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มาสู้กันห้าตัวนะผมนะโอเค จบแค่นี้แหละ
อืมโอเคเริ่มเลย
กติกาไม่มีอะไรแค่นี้เปิดตื้อตื้อตื้อ
เปิด
ผมก็ไม่เคยเปิดโปเกมอนมาก่อนนะถ้าใครอยากทำอะไรก็บอกได้นะครับทำไมอ่ะอ๋อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวปา
ไอ้เงี้ย ไอ้อย่ามาเปิดใกล้กัน ไม่เอาเดี๋ยวมันตูมตาม
Master Ball แล้วก็ได้ตัวดีๆไปสินะ <laughs> โอเคมากล่องแรก
โอ้โหหนอนเวลสาม
อุ๊ย ได้อะไรอ่ะ อุ้ยได้นกเวลยี่สิบเก้านกกระโปงที่ผายเลย เก็บ
เฮ้ยมันไม่มีอะไรสองกล่องแล้วเนี่ย
โอ้โหสองกล่องได้อูเวลสี่สิบมันคือตัวแม่เหล็ก
โอ้ยเห็นเกนเลย
โอ้อุ้ยได้อะไรอ่ะโอ้ได้นกได้นกนกนี้ไม่ดีครับเราจะไม่เอานกนะครับ โอเควิได้บอลตัวนี้ก็โอ้ยอย่าสู้กับเขาเลย โอ้ยมาชามาเดอร์ฉัน อะไรนะมันชื่ออะไรลืม
เออชาเมนเดอร์
เออชาเมเดอร์กูเกือบตาย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขุดขึ้นไป อะไรอ่ะ อะไรปิกาจูโอ้ยชิบหายแล้วเออได้ปิกาจูเหรอ
แมงสาบ อ่าฮะ
โอ้โห มันต้องโหมากแน่ๆเลยอ่ะ
ปิกาจู มันไม่ได้เก่งเลยนะปิกาจูเอาจริง
เหรอ โอ้โห แต่ในหนังนี่ดูแม่งเก่งสุด
โอ้
<laughs> โอเคครับ
เออแม่งสู้ตัวไหนก็ชนะ
โอ้ย โอเค โอ้โห กระตุกกระตุกโอ้ยกระตุกกระตุกโปเกมอน <laughs> โอ้ย
เอ้าพี่พี่ทีพี่ทีพี่ที
อะไร เฮ้ยโอ้ซอมบี้เฮ้ย แกมีดาบแกกลัวอะไร โอ้โห อุ๊ย ได้ช้างน้อย ทำไมเรายังได้ทำไมเรายังไม่ได้ตัวที่เราต้องการเลยวะ
เฮ้ยมันสู้กับผมอะ
นั่นแหละ
นะ
โชคดี
แบ็คเปิดโยนบอลใส่มัน
โอ้ ไม่ได้ตัวดีๆเลยอะเอ้ย อันนี้อะไรอะไม่รู้เอามาก่อน ไม่รู้โหดหรือเปล่า ไม่เคยเล่นโปเกมอนเลยเว้ย หุยม้าบิน เฮ้ยจำได้ว่าม้าบินมันไม่โหดดีกว่า มันกาก <laughs> แต่หุยเอิร์ธ
หืม
ไอตรงซ้ายอ่ะ ไอตัวนั้นมันเป็นตัวสีม่วงอ่ะ เฮ้ยแสดงว่าเป็นตัวดีแน่ๆเลยอ่ะโหเยี่ยมเลย แล้วแล้วปิกาจูสีอะไรอ่ะ
อะไร อ๋อไอ้รอบๆสีม่วงอะนะ
เออ ใช่
มันก็หมายถึงบอลที่เราจับไง
เออวันลืมโอ้โห
ใช้มาสเตอร์บอลจับมันก็ต้องเป็นสีม่วงเลย
กูนี่โง่จริงๆเลย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโหดไหมเนี่ย
สับสนอะไรนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ผมจะรู้ได้ไงผมไม่บอกอะไรทั้งนั้นแหละ
โอ้โหไม่บอกอะไรเลย คนเก่งมันก็จะไม่บอกอะไรครับ โอเคไม่เป็นไรครับเราจับ
โมเดลโพเตโต้ซีพี ตัวอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
สรุปพี่ได้ตัวอะไร
ได้ม้าบินแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวโยนมาให้ดู มันเลื่อนลงไงวะลืม มัน
เออ
อ๋อลูกศรโอ้ย
ไอเนี่ยเออ
โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่ได้ตัวนี้
เปล่า
นี่เป็นไงมังกรน่ารักปะ
ไหน โอ้โหไอตัวฟอสซิลเลยอะตัวนั้นอะ
โอ้โหกากสินะ
อู้
<laughs> อะไรได้อะไรได้ ไหนวะอยู่ไหนหายอยู่ดีๆก็หาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู
โอ้อะไรอะไร โอ้แต่ละตัวของกูนี่กูเพลียเลยเฮ้ยอะไรอันนี้มิวเหรออะไรอ่ะอ๋ออีวุย
นี่พี่เอา อีวุย อีวุย
โหดมาก
แล้วนึงเดี๋ยวผมดูก่อน
ไหนไหน
มันมันเปลี่ยนโปเกมอนไงนะอ๋อนี่ไง
อ่ะลูกศรลงอ่ะลูกศรล่าง
นี่ตอนนี้ ตอนนี้ผมได้ตัวนี้ปิกาจู
ไหนหายอ้าว อ๋อ แล้ว
อ่า อ้าวแล้วหนึ่งแล้วก็ตัวนี้
อ้าวอ้าว หูรู้สึกว่าตูก็มีเออไม่ใช่นี่หว่า
แล้วก็ตัวนี้
โหดไหมอ่ะ
นี่แล้วก็ตัวนี้พีคสุด
ไหน ไหนอ่ะ
ไม่ออก
อุ้ยนี่มันโหดไม่ใช่เหรอโอ้ my gosh โอ้โหกูนี่ยอมยอมตอนนี้เลยได้ไหม
<laughs> ใจเย็นดิ
โอเคโอ้โหเปิดได้แกะเอาแกะไปสู้กับโปเกมอนเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้านี่มันบอสกูจะตกใจอะไรเนี่ย สรุปมันบอสใช่ไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ยไม่ใช่บอส เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวจับได้
เฮ้ย
อุ้ยมอนตำนานนั่นน่ะ
Legendary โอ้ my gosh โอ้มันคือตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห มันคือ
เฮ้ย
โฮโอ
หู หู
มันชื่อโฮโอหรือโอโฮ
หู โฮโอโฮโอ
ผมจำไม่ได้ เออ
โอ้ my gosh หูเวลเวลอะไรวะเอ่อเวลเจ็ดสิบโอ้
ผมมี
my gosh
ผมมีโปเกมอนในตำนานแล้ว
ไอ้ สุดยอด หูอีกแล้วไอ้บอย
เอ้า
เอออีกแล้ว
ตก ตกตกพี่ผมตกผมตกผมตก
อะไรอะไรอะไร
ผมตกมาข้างล่าง
ได้ legendary อีกแล้วว่ะ
โอ้ฮะ
ได้ legendary อีกแล้ว
พี่ผมว่าพี่โกงแล้วพี่โกงผมละ
ไอ้ เฮ้ยจริงๆเฮ้ย legendary อีกแล้ว ไม่เคยดีใจเท่านี้มาก่อน มันจะไปอยู่ไหนวะของมันเต็มแล้วมันต้องอยู่ในเครื่องนั้นสินะ
พี่โกงผม พี่อยู่ในเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเครื่องวางไหนวะเนี่ยลืมลืมจำจำไม่ได้อ๋อนั่นไง เดี๋ยวไปดูกัน
ไอพี่ผมเปิดผมเปิดได้กล่องเปล่าหลายรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ย นั่นแหละ
ผมว่าพี่โกงผมว่ะ
โกงก็บ้าแล้วเอ้ยนี่ไง แลกกันครับสลับกัน ผมนี่กระตุกทั้งเกมเลยโปเกมอนมันเยอะนะครับมันเลยกระตุก หูตะลัก
เฮ้ยตัวอะไรวะ
โอ้ยแหลกแหลก หู
เออยันเมกาเหรอ จับไว้แล้วกัน
มาแล้ว หูวิ่งเร็วมากเลยอ่ะอูดูดิเป็นไงฮะ
เฮ้ยพี่ได้ไมโครเหรอ
อ้าวมันอ่านว่า A R A I K O U
อืม ชิปแล้วผมเนี่ย
ทำไมโหดเหรอหูตะลักตะลัก โอ้เย่
เออไม่โหด
ยังเหลือตั้งสี่สิบกว่าอัน
แป๊บนึงนะโปเกมอน
โหแม่งดวงแม่งเข้าข้าง โอ้
โปเกมอนหลักผมมันวิวัฒนาการล่างพี่
โอ้ยโดนโดนสู้โอ้ยโดนสู้อย่ายุ่งอย่ายุ่ง นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าโปเกมอนมันทำยังไงบ้างผมก็ไม่รู้ผมแค่แค่เปิดแล้วก็สู้ไปถ้ามันขึ้นสีเขียวในแชทก็คือ Legendary รู้แค่นี้ หุยอะไรอ่ะ
เอาพี่
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันขึ้นว่าโปเกมอนวิวัฒนาการล่างแล้วมันก็
ออกเกมเข้าใหม่เอ้า
cancel ไปแล้วกัน
ไม่ค้างเหรอ อุ้ยเฮ้ยตัวนี้ก็โหดอยู่นะแต่ถ้ามันร่างใหญ่กว่านี้ดูแค่นี้ อะไรนะได้อะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ยอุ้ยได้ทีทีอะไรบ้างอ้าตัวเกโอเค
โอ้ my god เฮ้ยผมไม่ได้ผมไม่ได้โปเกมอนในตำนานเลยวะพี่
ถึง ถึงมันจะตำนานมันก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะเสมอไปนะจริง
อุ้ยอะไรวะ
มึงเนี่ยสู้กับกูใช่ไหมฮะ
อู้อะ
สู้กับกูใช่ไหมเรียบร้อย
โอ้พี่ผม ลืม save ของของ save ไว้นี่หว่า
อะไรอะโดนอะไรค่า
เมกาคิว
โอ้โอ้เมกาโอ้โหใครเปิดได้วะเนี่ยเฮ้ย
ผมเอง
โหอยากได้ตำนานเนี่ยขออีกสักตัวไปขออีกสักตัวนี้จบเลย
แบ่งให้ผมหน่อยเถอะจริง
รับรองชนะแน่นอน แกแกอย่าเอาเลย โหตำนานก็เปิดยากเหมือนกันเลยเนี่ย เฮ้ยเก็บมาเก็บมาเอื้อ เรียบร้อยครับ โอ้ย
ๆถ้าง่ายๆผมก็ได้มาแล้วดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยตัวนี้ก็ต้ารักต้ารักต้ารัก อุ้ย ตกใจ โอเคเวลเยอะเก็บมาเก็บมา เหลือเหลือกี่กล่องอ่ะ
เหลือยี่สิบสองกล่อง
โอ้ยกระตุกอะไรเนี่ยโปเกมอนเวน โอเคครับหนึ่งครับโอเค
อู้อู้อู้ถือว่าโอเคตัวนี้
ปึ๊บ
จับ
ขอตำนานอีกสักตัวนึงนะสามตัวขออีกสักตัวนึงนะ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  โอ้โอ้โอ้ยจะสู้เหรอ
โอ้
เดี๋ยวก็เจอตัวตำนานชั้น นี่เอาไปกินเรียบร้อย
โอ้
ตายครับ
ย
ทำเก่งไม่ดีไม่ดี หุยได้ตัวกลมๆใหญ่ๆอ่ะโหดเหมือนกันตัวนี้
แล้วก็เลท
ตัวนี้ก็โหดครับผมจำได้ผมเคยเล่นอยู่
ทวิตเตอร์ เนื้อพี่ผมสู้อยู่
โอเคอุ้ยได้ปิกาจู
แล้วก็เล
นี่โอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ตายเลย
เตอร์
นี่เดี๋ยวมึงเจอตัวตำนานกูนัดเดียวจอดไงงัดเดียวจอด แฮ่แฮ่โอเคอุ้ยได้ตัวตำนานอีกแล้ว
อะไรวะ
โอ้ my gosh โอ้ Legendary สามตัวแล้วเว้ย
ผมว่าพี่โกงหมดแล้วจริงๆ
โอ้ตัวนี้ก็น่ารัก เก็บไว้หมดเก็บไว้หมด เอาไฟปลาได้ว่าติดอะไรอ๋อติดไอ้นี่
โกง
โกงอะไรไม่โกงไม่โกง
พี่โกงผมอะ
โอ้
พี่พี่แฮกอะ
ไม่แฮกไม่แฮกก็อยู่ที่ดวงอะไรไอ้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเหรอ อ้าวทำไมโจมตีไม่ได้อะอ้าวโอเค ฮึบฮึบฮึบ
พี่กล่องผมจะหมดแล้วเนี่ย
ขอ เราก็จะหมดเหมือนกัน ขอ regen อีกตัวไปขอ regen อีกตัว regen อีกตัวนะ โหไม่ได้วะ
ผมไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
อู้หมดแล้วเย้ หมดแล้วเย้
ตอนแรกผมยังไม่หมดผมยังไม่หมด
โอเคเดี๋ยวรอน้องเอิร์ธเปิดเสร็จแล้วเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โห
โอเคนะตอนนี้น้องเอิร์ธก็เปิดเสร็จแล้วครับก็นะครับในฐานะที่ผมเปิดได้อะไรนะอะไรนะ
เอ่อ Legend
นารี่สามตัวนั่นเองนะครับก็
เอ่อตัวตำนาน
นั่นแหละครับสามตัวก็จะให้น้องเอิร์ธทำการให้เวลโปเกมอนของน้องเอิร์ธทุกตัวครับห้าตัวให้เป็นเวลยี่สิบเอาง่ายก็คือเพิ่มให้โปเกมอนตัวละยี่สิบเวลละยี่สิบนั่นแหละครับก็เห็นนางหมดเลยเอ้ยกูแพ้ได้เลยก็แบบว่า
ตัวละยี่สิบเวล
นั่นแหละครับก็โอเคมามาสู้เลยดีกว่า เราไม่มีสถานที่สู้ครับเราจะสู้กันตรงดงหญ้าแล้วเราจนครับเจอแล้วปลาก่อนเลยครับ
โอเค เอาตัวนี้สู้สู้ก่อนเลยแล้วกัน
ไหนไหน อ่าตัวบินเหรอตัวบินก็ต้องเจอกับนกตัวนี้แน่ ครั้งแรกครับเราจะปล่อยเอ่อ
อ่า
fire
ไฟสปริงก่อน
เอื้อ โอ้ย นี่แน่อ้า ทำไมไม่เข้าเลยอ่ะ
โอเคไฟสปริงเบิร์ดดาเมจปุ๊บ
เดี๋ยว เฮียแล้วกู
ทาวเวอร์ท่าแมลง
งานเข้าแล้ว
ไฟแดนซ์
อ้าว เอ้ย
เดี๋ยวนะตัวนี้เป็นท่า ท่าไฟเพราะยันต้องเจอกับโปเกมอนน้ำ
อ้าวเหรอ <laughs> ไม่รู้ งั้นเราต้องต้องบินยังไงเรียบร้อย โอ้
เอ้าโอ้โห แป๊บนึงนะเทแม็กมา ปุ๊บ
พลังบินกีบลกเล็บพิฆาต
เฮฟวี่สแลม
กำลังกีบลกเล็บพิฆาต
เฮฟวี่สแลม
มึงวอลลี่ไปแล้วใช่ไหม
โอ้โหมันเอาผมตายไปสองตัวแล้ว
มึงวอลลี่ไปแล้วใช่ไหม
เอาเป็นเดินมา
มึงอ้าวตัวเดิมไม่ตายเหรอ
เอาเป็น
งั้นเอาพลังผีไป
ไฟสปิน
เอาเข้าด้วยว่ะมาอีกอีกครั้งหนึ่ง
ไฟแดน
โอ้โห แรงสัตว์เลยอ่ะ งั้นเอา
ไฟแดนอีกทีหนึ่ง
เอาเอ่อดอมอลแล้วกันแอะ
เรียบร้อย
มันธาตุน้ำ
ตัวต่อไปเป็นตัวอะไร
เอ่อ น้องเสือแล้วกัน
น้องเสือน้องเสือต้อง
ดาร์ก
ควิกแดน ไม่ได้เหรอเลทาวเวอร์
เอ่อแล้วก็อันนี้แล้วกัน
โอ้ไม่เข้าเลย
แล้วก็อันนี้
ไฟแดน
<laughs> โอ๊ย
ไฟแดนอีกทีหนึ่ง
นี่แน่ตายไหมอะตายไหม
ตาย
เหลือกี่ตัววะ
เอาเป็น
มีกี่ตัวเนี่ย
ยูโตมา เอาเป็นไนท์สแลช
มันท่าอะไรอะ
ไม่บอก
เออนี่เนี่ยไม่บอกใช่ไหมไม่บอก
อุ้ย โอ้ทีเดียวตายเลย เอานี่มาเอาเป็นไอรอนเฮด
ไม่บอกใช่ไหม ไม่บอกใช่ไหมไม่บอกใช่ไหม
โหเข้านิดเดียวเอง เมทัลบลัช โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เอาเป็นดากอนแดน
ตัวตัวนี้บินได้นี่หว่า
ผมแพ้ว่ะ
งั้นเอาอันนี้ไปแล้วกันเอื้อ ตีไม่เข้า
ผมไม่เข้าเลยเอาเป็นวิงแอคแท็ก
นี่แน่ วี เอส แพ็กอะไรไม่เข้าใจโหจิ๊บจิ๊บเศษเศษ damage อะเศษ
เฮ้ยผมกดผิดท่า
โอ้ย กูมีอีกตัวหนึ่งกูมีทั้งแม่ทั้งลูกเลย <laughs> อะ เฮ้ยมันธาตุไฟเหมือนกันนี่หว่าถ้าเราปล่อยไฟแล้วก็เอานี้กัน เฮ้ยมันจะตายแล้วเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยอย่านะเว้ย
โอ้โหเหลืออีกตัวหนึ่งเออเอาเป็นทวิสเตอร์
อ้ายวิกเตอร์อะไรเนี่ย
ทวิตเตอร์
มันไม่เข้าเลยเอาเย้
โอ้โหแพ้โอ
ชนะแล้วเว้ย้ นะครับ
แปดสองไหมแปดสองแปดสอง
ผลสรุปวันนี้ก็คือ มิสเตอร์ออสชนะหรือว่าพี่ทีชนะเองครับเย้น้องเอ๋ยก็แพ้ไปนะครับ
โอ้
เดี๋ยวเราก็ติดตาม part หน้านะครับว่าใครจะชนะก็น้องๆอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับ
แพ้เลย
Lucky Pokemon ก็บอกก็ได้นะโอเคไงสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบที่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์
โอเค
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตอนสองคนด้วยนะครับโอเคก็พี่เอิร์ไม่มีช่องนะครับมันมีช่องแต่มันไม่ทำนะครับจบ
อ่าโอเค <laughs>
นั่นแหละครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
เป็นไง skin ใหม่สวยไหมไปละ
เท่มาก
ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่าอยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและความทุกข์นั้นเบาบาง